สงสัยครับ ถ้าไม่ได้โกนขนและทำท่านั้นมันจะไม่ขูดกันเลยครับ ขูดสิแกมันจะไปเหลือหรอ มันก็ต้องมีมั่ง ซึ่งถ้าไม่โกนขนลำพัง แค่อยู่ตัวคนเดียวเนี่ย น้องจิมิโกะเนี่ยก็พร้อมที่จะพันกันยุ่งเหยิงอยู่แล้ว แต่ทีนี้พอมาเจอจิมิโกะกับจิมิโกะเป็นน้องขนบวกน้องขนแน่นอน ขนเงาะมันก็ต้องมีการพันถักทอเข้าหากันแบบยุ่งเหยิงคูณสองไปเลย และ มันก็ต้องมีบ้างอยู่แล้ว เข้าใจไหม เป็นเรื่องธรรมชาติ ซึ่งนั่นไง อีฟถึงได้บอกว่ามันบาดได้ เคยลองพยายามแล้วเมื่อประมาณหลายปีก่อน ถึงได้รู้สึกว่ามันไม่ได้ เราไม่สามารถจริงๆ เรารู้สึกว่าเฮ้ยน้องเนี่ยจะเข้าไปพันแล้วมันแบบจากปกติโอ้คุยกันธรรมดา คุยกันธรรมดานอกๆไม่ได้ แต่นี่คุยกันแบบสนิทสนมเลย คุยกันสนิทสนมปุ๊บหัว หัวยุ่ง หัวยุ่งพันกัน เพราะน้องผมหยิกทั้งคู่ มันมีโอกาสที่ <laughs> มันมีโอกาสที่ผมจะพันเข้าหากันนะคะ และถักเปียเข้าไปด้วยกัน และที่มันจะแกะไม่ออก มันจะแกะไม่ออก มันจะเกิดมันพันกันนะแก เวอร์เวอร์ไม่จริงหรอก มันก็ไม่ถึงกับแกะไม่ออก แต่ถามว่าขูดครูดไหม มันมีอยู่แล้วนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็ถามว่าแก้ปัญหายังไง ไม่รู้ อันนี้แก้ไม่ได้ เลิกไปแล้วนะคะ ต้องถามผู้รู้อีกทีกันว่าเขาแก้ปัญหาตรงจุดนี้ยังไง และถ้าโกนแล้วมันขึ้นเป็นตออีกล่ะ แกคิดไหมว่ามันจะแบบ โอ้ย ไม่อยากจะคิด ใครมีความรู้มีประสบการณ์ก็ลองแชร์กันหน่อยนะคะ แต่ว่าแชร์อย่าให้ TikTok แบนนะ แชร์แบบสุภาพและมี keyword นะคะ แบบมีชั้นเชิงนะคะ มีชั้นเชิงเนาะ ขอบคุณล่วงหน้าเลยสำหรับคอมเมนต์ที่ให้ความกระจ่างด้วยกันนะคะ